การสมัครใช้งานระบบ ESS นะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่เข้าสู่เว็บไซต์ค่ะ เพื่อที่จะไปเข้าสู่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย เมื่อเข้ามาแล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์มหาลัยนะคะ ให้เราไปกดที่นักศึกษาค่ะ แล้วก็ไปที่ ESS สารสนเทศเพื่อการศึกษาทำตามคลิปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของระบบ ESS ก็จะมีขึ้นทะเบียนเรียนบริการทั่วไป ห้องและอุปกรณ์โสตติดตามประเมินศิษย์เก่าค่ะ ให้เราไปที่สร้างบัญชีผู้ใช้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ใส่รหัสผู้สมัครสอบคัดเลือกที่ได้มาจากการสมัครเรียน รหัสประจำตัวผู้สมัครจะอยู่ในใบชำระเงินที่นักศึกษาได้ชำระเงินกับมหาวิทยาลัย กรอกชื่อนามสกุลรหัสประจำตัวประชาชน 13 หลักให้ครบถ้วน แล้วกดค้นหาค่ะ เพื่อที่จะให้ระบบแสดงรหัสประจำตัวนักศึกษา รหัสนักศึกษาคือ username กรอกรหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่าน คลิกที่ Register ได้เลยค่ะ สร้างบัญชีเสร็จแล้วระบบจะเด้งมาหน้านี้ให้เราเข้าสู่ระบบ username ก็คือรหัสนักศึกษา รหัสผ่านคือรหัสที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกค่ะ กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้ว ก็จะปรากฏหน้าตาของระบบ ESS แถบเมนูหลักมีข้อมูลนักศึกษา ลงทะเบียนเรียน คำร้องผลการศึกษา การสำเร็จการศึกษา และรหัสผ่าน นี่ก็จะเป็นการสิ้นสุดการสมัครใช้งานค่ะ